เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกใช้โดรนบันทึกภาพบรรยากาศการท่องเที่ยวที่ภูลมโลช่วงเช้าตรู่ครับซึ่งบรรยากาศเนี่ยฮะโอ้โหเต็มไปด้วยสีชมพู
อื้อฮือ
นะครับ หลายคนบอกว่าโอ้โหสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับทำให้ตอนนี้นักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวกันคึกคักเลยเพื่อไปชมทุ่งนางพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกันตลอดทั้งวันครับ เฉพาะช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงที่ดอกนางพญาเสือโคร่งเบ่งบานพร้อมกันเป็นจำนวนมากก็เลยทำให้พื้นที่ภูลมโลเต็มไปด้วยสีชมพูแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเรียกขานว่าภูลมโลภูเขาสีชมพูสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าที่ก็สามารถมาท่องเที่ยวกันได้ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาคมถึงมกราคมครับ โดยตลอดทั้งวันก็มีนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศของประเทศเลยนะครับที่ตอนนี้ก็รู้ข่าวว่าช่วงนี้ดอกนางพญาเสือโคร่งที่ภูลมโลกำลังเบ่งบานออกสีชมพูคือไปถ่ายรูปเนี่ยมุมไหนก็สวยครับถ่ายรูปไปก็ประทับใจก็เลยพากันเดินทางท่องเที่ยวด้วยการใช้บริการรถนำเที่ยวจากชาวบ้านในพื้นที่กันอย่างคึกคักหลายร้อยเที่ยวต่อวัน เบื้องต้นครับอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวชมและถ่ายภาพดอกนางพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทยที่ภูลมโลได้จนถึงช่วงเวลาประมาณปลายเดือนมกราคมนี้นะครับก็มีเวลาอีกพอสมควรนะครับที่จะเดินทางไปเก็บภาพความสวยงามแบบนี้ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่ไปถ่ายรูปแล้วเจอพญาเสือโคร่งบานสวยๆแบบนี้หลายคนบอกว่าต้องพกดวงไปด้วย
อืม
ทำไมฮะ
เพราะว่าการที่จะทำนายล่วงหน้าว่าจะบานช่วงไหนบางทีมันทำได้ยากเอาแบบเป๊ะๆเลยเนี่ยคือมันทำได้ยากมากแล้วเวลาพอจะบานปุ๊บมันเป็นช่วงเวลาสั้นมากๆ
ใช่
อืม
สั้นขนาดไหนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยทางอุทยานอัพภาพขึ้นในเพจ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้บาน 40% วันเสาร์วันเด็กบาน 70% เมื่อวานนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพนี้เลยครับบานเต็ม
โอ้เร็วนะ
100% แล้วคือถ้าเกิดว่าจะวางแผนไปถ่ายรูปเนี่ย วางล่วงหน้าสักอาทิตย์หนึ่งไม่ทันแล้วนะครับ
เนาะ
บางทีมันอาจจะโรยไปแล้ว
ค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องมากับดวงด้วยเหมือนกันและอย่างที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังของเรา3คนนะครับวันนี้
ครับ
ถึงไม่ได้ไปที่พิษณุโลกเราก็ยกซากุระเมืองไทยมาไว้ในสตูดิโอของเราเหมือนกัน
ได้บรรยากาศหวานเชียววันเนี้ย
สวยงาม
วันนี้ก็เหมือนอยู่บนยอดเขาเลยนะครับเรานั่งอ่านข่าวกันแบบนี้ครับ
ค่ะ